เห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยหุ่นดีมีกล้ามฟิตร่างกายอยู่ตลอดนะคะ หลุยส์ สก๊อตค่ะ บอกว่ากว่าจะถึงวันนี้ก็เคยมีช่วงที่เจ้าเนื้อ น้ำหนักเนี่ยพุ่งถึง 80 กิโลกรัมค่ะ ถ้านึกไม่ออกหลุยส์บอกว่าให้ลองย้อนไปดูตอนปี 2546 ตอนที่แสดงละครเรื่อง 18 80 เพื่อนซี้ไม่มีซัวหลุยส์บอกว่าที่น้ำหนักพุ่งขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้าค่ะ เคยข้อเท้าหักไล่เลี่ยกันสองข้างเลย เพราะว่าเล่นกีฬาฟุตบอล ตอนนั้นทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายหนักๆ หรือว่าออกกำลังกายได้ค่ะ ยอมรับเลยจิตตกนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเองมากๆ พอหายดีค่ะ ก็เลยตั้งใจลดน้ำหนักโดยเริ่มจากการควบคุมอาหาร ตามด้วยออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็มีความดันสูงในบางช่วงที่พักผ่อนน้อยนะคะ เพราะว่าต้องลุยงานละครแล้วก็คอนเสิร์ตพร้อมๆกันทำให้ช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ คุณหลุยส์เนี่ยตั้งใจฟิตร่างกายอย่างเคร่งครัดเลย เรื่องโภชนาการเนี่ยจริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะเชื่อว่าการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์จะส่งผลดีต่อร่างกาย และยอมรับค่ะอายุที่เพิ่มมากขึ้น เป็นส่วนสำคัญทำให้ต้องหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นอีกนะคะ
39 38 เป็นช่วงเวลาที่พีคสุด คือเริ่มคำนวณ เริ่มดูแล เริ่มเลือก เริ่มใส่ใจ ไม่ได้กินยาก ไม่ได้เป็นคนกินยาก แต่เป็นคนเลือกกิน เมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถที่จะกินได้ เพราะว่าเรายัง active อยู่ ยัง extrovert อยู่ ยังออกไปข้างนอก ยังมีกิจกรรมอะไรที่เป็นสกีน้ำ ยังมีนู่นนี่นั่นที่เรายังเล่นอยู่ ตีเทนนิสบ้าง เล่นนู่นนี่ มันก็ยังสนุกครับ แต่ว่าเวลาเราเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ย กีฬาเราอะเริ่มน้อยลง ก็เพราะว่าเราต้องบริหารชีวิตมากขึ้น แต่งงานต้องวางแผนอนาคตมันมีค่อนข้างที่จะหลายอย่าง แต่ว่าเราก็ยังเข้ายิมอยู่ นุ่นตอนแรก ๆเขาเป็นคนที่น้องเขามาจากอีสานรสค่อนข้างที่จะจัด เขาจะชอบกินส้มตำชอบกินนู่นชอบกินอะไรที่มันเผ็ดแบบรสจัดมาก แล้วก็หลังจากที่ผมตัดสินใจที่จะกิน รสจัดน้อยลง เริ่มจืดขึ้น เริ่ม clean ขึ้น เริ่ม healthy ขึ้น แล้วก็เริ่มเลือกเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าห่างไกลจากเราแล้วเขาก็แค่มีความรู้สึกว่า รู้สึกอยากที่จะลองกินบ้าง เห็นเราทำพิธีกรรมเริ่มเดินบนลู่แล้ว เริ่มวิ่ง เริ่มดูแล ตอนนี้เขาน่าจะเลยผมไปแล้วนะ ตั้งแต่วันนั้นมาตอนนี้เลยแล้วนะ คือห้ามตัวเองได้ดีกว่าผมอะ
คนใกล้ตัวก็สำคัญนะคะเนี่ยค่ะกว่าจะลดน้ำหนักหรือว่าฟิตหุ่นให้สำเร็จ คนในครอบครัวก็ต้องสนับสนุนกันด้วย เพราะอย่างคุณหลุยเนี่ยแหละมีภรรยาค่ะ ที่คอยกินอาหารคลีนเป็นเพื่อนกัน จนทำให้คุณนุ่นรมิดาเองเนี่ยก็น้ำหนักลดไปถึง 7 กิโลกรัมเช่นกันนะคะ ซึ่งเจ้าตัวมองว่าผลลัพธ์ที่ได้มากกว่าหุ่นดี คือการมีสุขภาพที่ดีนั่นเองค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคอ้วนเนี่ยเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ กรรมพันธุ์ก็ด้วย แบคทีเรียในลำไส้ผิดปกติ หรือว่าพฤติกรรมการกิน และสภาพแวดล้อมรอบตัวนะคะ การดูแลสุขภาพป้องกันไว้ก่อนดีกว่าแก้ค่ะ เพื่อไม่ให้โรคอื่นๆตามมาด้วยนะคะ